ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินทุกท่าน รายงานตามข้อตกลงในการพัฒนางาน PA สำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา วิทยาฐานะ ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ ประจำปีงบประมาณ พศ 2568 ระหว่างวันที่ 1 เดือนตุลาคม พศ 2567 ถึงวันที่ 30 เดือนกันยายน พศ 2568 นายสมัยศรีระวัตร ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน วิทยาฐานะ ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนวัดป่ามะคาบ สามัคคีพิทยาคาร มีจำนวนบุคลากรทั้งสิ้น 23 คน ประกอบด้วยผู้บริหาร 1 คน ข้าราชการครู 17 คน ครูอัตราจ้าง 2 คน บุคลากร 3 คน มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด 231 คน ประกอบด้วยชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-6 จำนวน 138 คน ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 จำนวน 93 คน ส่วนที่ 1 ข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง ภาระงานจะมีภาระด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์ นวัตกรรม ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย และด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ เป็นไปตามกขศกำหนด 1. ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ 1.1 วางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน ได้ดำเนินการพัฒนางานต่างๆ ตามมาตรฐานตำแหน่ง ได้ริเริ่มพัฒนาวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน พัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน โดยมีแผนพัฒนาที่สอดคล้องกับนโยบายทุกระดับ ครอบคลุมภารกิจหลักของสถานศึกษา พัฒนาแผนหรือจัดทำพัฒนาการศึกษา 5 ปี 2566 ถึง 2570 แผนปฏิบัติราชการประจำปีงบประมาณ 2568 และมาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียนใน SAR สรุปผลการประเมิน บรรลุตัวชี้วัด ปฏิบัติได้สูงกว่าที่คาดหวัง 1.2 การจัดทำและพัฒนาหลักสูตร ได้ประชุมคณะครูเพื่อจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา ที่มีความทันสมัยสอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น โดยผู้ปกครองและชุมชนมีส่วนร่วม และจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา ครูนำหลักสูตรสถานศึกษาไปปฏิบัติจริงในการจัดการเรียนรู้ โดยมีการนิเทศติดตามการใช้หลักสูตร มีการนำผลการนิเทศติดตามและการประเมินผลการใช้ปรับปรุงพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา สรุปผลการประเมิน บรรลุตัวชี้วัด ปฏิบัติได้สูงกว่าที่คาดหวัง 1.3 การพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ได้ริเริ่มพัฒนา โดยเป็นผู้ส่งเสริมสนับสนุนให้ครูมีการเตรียมการจัดการเรียนรู้ การวิเคราะห์ผู้เรียน การออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้เชิงรุก ผลิตสื่อใช้เอง และเตรียมแหล่งการเรียนรู้สำหรับผู้เรียน พร้อมทั้งออกแบบเครื่องมือวัดผลประเมินผลผู้เรียน สนับสนุนครูออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ โดยให้จัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning สรุปผลการประเมิน บรรลุตัวชี้วัด ปฏิบัติได้สูงกว่าที่คาดหวัง 1.4 การส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาหรือการนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ ได้ดำเนินการพัฒนางานต่างๆ ตามมาตรฐานตำแหน่ง โดยการส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาหรือการนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ ตรงตามที่หลักสูตรกำหนด มีการติดตามประเมินผลรายงานผลและนำไปปรับปรุงอย่างสม่ำเสมอ ผู้เรียนสามารถใช้สื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษา ครู100%มีการผลิตสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ตรงตามที่หลักสูตร สรุปผลการประเมิน บรรลุตัวชี้วัด ปฏิบัติได้สูงกว่าที่คาดหวัง 1.5 การนิเทศกำกับติดตามประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา และมีการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา ได้วางแผนการนิเทศกำกับติดตามและประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครู โดยมีโครงการนิเทศภายในโรงเรียน กำหนดปฏิทินนิเทศชั้นเรียน แบบนิเทศชั้นเรียนองค์ประกอบตามตัวชี้วัดห้องเรียนคุณภาพ แผนการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning โครงงานเป็นฐาน PBL สร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC ครูได้รับการนิเทศการจัดการเรียนการสอน100%สรุปผลการประเมิน บรรลุตัวชี้วัด ปฏิบัติได้สูงกว่าที่คาดหวัง 1.6 การศึกษาวิเคราะห์เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา ข้าพเจ้าและครูได้ศึกษาวิเคราะห์และจัดทำวิจัยเพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา ทั้งในชั้นเรียนและในระดับสถานศึกษา เป็นผู้นำโดยร่วมวิเคราะห์ปัญหา พัฒนาการจัดการเรียนรู้เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา และนำผลไปใช้แก้ปัญหา และพัฒนาการจัดการเรียนรู้โดยใช้กระบวนการ PLC ให้ครูได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้วิธีการสอน หรือการทำงานร่วมกันอย่างเป็นระบบทำให้ครู90%ใช้กระบวนการวิจัยเพื่อการจัดการเรียนการสอน สรุปผลการประเมิน บรรลุตัวชี้วัด ปฏิบัติได้สูงกว่าที่คาดหวัง
2. ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา การบริหารจัดการสถานศึกษา ให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี ได้ดำเนินการพัฒนางานต่างๆ ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา เช่น จัดทำโครงสร้างการบริหารสถานศึกษา ที่เป็นระบบครอบคลุมภาระงานทั้ง 4 กลุ่มงาน และปฏิบัติตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี ซึ่งส่งผลให้ครูร้อยละร้อย มีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนภารกิจหลักของสถานศึกษา และส่งผลให้โรงเรียนวัดป่ามะคาบสามัคคีพิทยาคาร มีโครงสร้างการบริหารสถานศึกษาอย่างชัดเจนและเป็นระบบ มีการจัดทำข้อมูลสารสนเทศอย่างครอบคลุม รวดเร็วต่อการใช้งาน สรุปผลการประเมิน บรรลุตัวชี้วัด ปฏิบัติได้สูงกว่าที่คาดหวัง 2. ด้านการบริหารกิจการผู้เรียน และการส่งเสริมพัฒนานำผู้เรียน ได้บริหารจัดการกิจการผู้เรียน และส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน จัดทำสารสนเทศเกี่ยวกับโรงเรียน เช่น แผนปฏิบัติราชการประจำปีงบประมาณ 2568 รายงานนักเรียนเป็นรายบุคคลทุกชั้นเรียน การส่งเสริมทักษะอาชีพส่งเสริมให้ผู้เรียนกล้าแสดงออก กล้าคิด กล้านำเสนอ โรงเรียนได้รับรางวัลสถานศึกษาปลอดภัยดีเด่น ปีที่ 10 ติดต่อกัน สรุปผลการประเมิน บรรลุตัวชี้วัด ปฏิบัติได้สูงกว่าที่คาดหวัง 2.3 การจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน จัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ช่วยเหลือแก้ปัญหา และพัฒนาผู้เรียนให้มีโอกาส ความเสมอภาค และลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาอย่างชัดเจน โดยให้ครูได้สำรวจข้อมูลผู้เรียนเป็นรายบุคคล ด้วยวิธีการออกเยี่ยมบ้านผู้เรียนรายบุคคล นักเรียนร้อยละร้อย รวมทั้งครูคัดกรองและจำแนกผู้เรียนเป็นกลุ่ม ตามสภาพของผู้เรียนรายบุคคล นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 3 ได้รับทุนเสมอภาค หรือทุนนักเรียนยากจนอย่างต่อเนื่อง เพื่อลดภาระค่าใช้จ่ายของผู้ปกครอง สรุปผลการประเมิน บรรลุตัวชี้วัด ปฏิบัติได้สูงกว่าที่คาดหวัง
3. ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม 3.1 การกำหนดนโยบาย กลยุทธ์ การใช้เครื่องมือ หรือนวัตกรรมทางการบริหาร ดำเนินการพัฒนางานต่างๆ ตามมาตรฐานตำแหน่ง โดยริเริ่ม พัฒนา การกำหนดนโยบาย กลยุทธ์ การใช้เครื่องมือหรือนวัตกรรมทางการบริหาร การบริหารจัดการสถานศึกษา โดยมีกลยุทธ์เครื่องมือหรือนวัตกรรมทางการบริหารเชิงรุก พัฒนาคุณภาพผู้เรียน พัฒนาการบริหารการเปลี่ยนแปลง และมีนวัตกรรมในสถานศึกษา เพื่อพัฒนาสถานศึกษาด้วยรูปแบบ PMK Model ภายใต้กระบวนการ PDCA ใช้ชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ หรือ PLC สรุปผลการประเมิน บรรลุตัวชี้วัด ปฏิบัติได้สูงกว่าที่คาดหวัง 3.2 การบริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมในสถานศึกษา เพื่อพัฒนาสถานศึกษา โดยศึกษาองค์ความรู้ที่เกี่ยวกับการออกแบบนวัตกรรมการบริหารการศึกษา โดยสร้างรูปแบบการบริหารจัดการเสริมสร้างคุณธรรมในสถานศึกษาของโรงเรียนด้วยรูปแบบ PMK Model ภายใต้กระบวนการ PDCA มาใช้ในการบริหารจัดการศึกษา และนำเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้ในการพัฒนาสถานศึกษา และเกิดประโยชน์กับผู้เรียน โดยส่งเสริมครูใช้สื่อนวัตกรรม เทคโนโลยี เข้ามาพัฒนาการจัดการเรียนการสอนทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง สรุปผลการประเมิน บรรลุตัวชี้วัด ปฏิบัติได้สูงกว่าที่คาดหวัง
4. ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย 4.1 การสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ สร้างเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ โดยการสร้างความร่วมมือกับผู้เรียน ครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ผู้ที่เกี่ยวข้อง ชุมชน โรงเรียนวัดป่ามะคาบสามัคคีพิทยาคาร มีเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียน เช่น อบต.ป่ามะคาบ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพป่ามะคาบ โครงการครูแด วิทยาลัยอาชีวศึกษา วิทยาลัยเทคนิค เป็นต้น สรุปผลการประเมิน บรรลุตัวชี้วัด ปฏิบัติได้สูงกว่าที่คาดหวัง 4.2 การจัดระบบการบริการในสถานศึกษา ได้การจัดระบบการบริการในสถานศึกษา จัดทำกรอบการบริการผู้ปกครอง ชุมชน ส่งลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน ร่วมพัฒนาวัดและชุมชน ให้บริการเสิร์ฟน้ำในงานศพ ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีจิตอาสาบริการชุมชน เป็นต้น สรุปผลการประเมิน บรรลุตัวชี้วัด ปฏิบัติได้สูงกว่าที่คาดหวัง
5 ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ 5.1 การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ เข้ารับการอบรม และการพัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างเป็นระบบ และต่อเนื่อง ทั้งในระบบออนไลน์ และต้นสังกัดจัดอบรม รวมทั้งการศึกษาดูงาน เพื่อให้มีความรู้ความสามารถ และนำมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC ระดับโรงเรียน ระดับกลุ่มโรงเรียน และระดับเขตพื้นที่การศึกษา สรุปผลการประเมิน บรรลุตัวชี้วัด ปฏิบัติได้สูงกว่าที่คาดหวัง
5.2 การนำความรู้ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา ที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา มีการนำความรู้ทักษะและนวัตกรรมที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา โดยส่งเสริมสนับสนุน ให้ครูจัดการเรียนรู้เชิงรุกแบบ Active Learning 100% ร่วมกับการใช้ชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC สรุปผลการประเมิน บรรลุตัวชี้วัดปฏิบัติได้สูงกว่าที่คาดหวัง ส่วนที่ 2 ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ประเด็นท้าทายเรื่อง ศึกษาวิเคราะห์เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนารูปแบบการบริหารจัดการ เสริมสร้างคุณธรรมในสถานศึกษาของโรงเรียนวัดป่ามะคาบ สามัคคีพิทยาคาร โดยใช้รูปแบบ PMK Model ภายใต้กระบวนการขับเคลื่อน PDCA ด้านคุณธรรม อัตลักษณ์ของโรงเรียน มีวินัย มีความรับผิดชอบ และจิตอาสา ประกอบด้วยขั้นตอนดังนี้ P เท่ากับ Persuasiveness ขั้นสร้างแรงจูงใจ M เท่ากับ Morality ขั้นสร้างคุณธรรม K เท่ากับ Knowledge Management ขั้นจัดการความรู้ โดยใช้กระบวนการ PDCA สภาพบริบทหรือสภาพปัญหา จากผลการประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของนักเรียน ประจำปีการศึกษา 2566 นักเรียนโรงเรียนวัดป่ามะคาบ สามัคคีพิทยาคาร มีผลการประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของนักเรียน ระดับดีเยี่ยมยังไม่เป็นที่น่าพอใจ ดังนั้นเพื่อพัฒนานักเรียนให้มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ในระดับดีเยี่ยมสูงขึ้น โรงเรียนจึงได้พัฒนารูปแบบการบริหารจัดการเสริมสร้างคุณธรรมในสถานศึกษาของโรงเรียนวัดป่ามะคาบสามัคคีพิทยาคาร โดยใช้รูปแบบ PMK Model ภายใต้กระบวนการขับเคลื่อน PDCA ด้านคุณธรรม อัตลักษณ์ของโรงเรียน มีวินัย มีความรับผิดชอบ และจิตอาสา เพื่อส่งเสริมให้นักเรียน ครูและบุคลากรทางการศึกษาโรงเรียนวัดป่ามะคาบ สามัคคีพิทยาคารทุกคน มีคุณธรรมตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน มีวินัย มีความรับผิดชอบ และจิตอาสา ส่งผลให้ผลการประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของนักเรียน ระดับดีเยี่ยมเป็นที่น่าพอใจ ส่งเสริมคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา จัดกิจกรรมการเรียนการสอนโดยจัดการเรียนเรียนรู้เชิงรุก Active Learning 100%และนักเรียนโรงเรียนวัดป่ามะคาบสามัคคีพิทยาคาร มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงกว่าปีที่ผ่านมา ผลที่เกิดตามจุดประสงค์ นักเรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษาโรงเรียนวัดป่ามะคาบสามัคคีพิทยาคารทุกคน มีคุณธรรมตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน มีวินัย มีความรับผิดชอบ และจิตอาสา เป้าหมาย 93%ผ่านการประเมิน 94.70% คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา จัดกิจกรรมการเรียนการสอนโดยใช้กระบวนการ Active Learning 100%ส่งผลให้นักเรียนโรงเรียนวัดป่ามะคาบสามัคคีพิทยาคาร มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงกว่าปีที่ผ่านมา สรุปผลประเด็นท้าทาย บรรลุตามจุดประสงค์
ขอขอบคุณคณะกรรมการการประเมินทุกท่านเป็นอย่างสูง